Thonburi PortCast by Honda BigWing Thonburi เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thonburi PortCast นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของรถ ซี ซี เท่ากันแต่ว่าแตกต่างกันยังไงวันนี้เน็ตมีคำตอบมาให้นะครับผม เอาละครับในส่วนของรถวันนี้นะครับที่เราเตรียมมานะครับก็จะมีทั้งหมดหกรุ่นนะครับโจทย์แรกเลยนะครับ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย กับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง อันดับที่หนึ่งเลยนะครับประเภทของรถจักรยานยนต์นะครับสำหรับตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ยจะเป็น Dual Sport Adventure นะครับมันจะมีความอ่า ในในเรื่องของทางที่มีความทุรกันดารและถนนที่หลากหลายมากครับในในเรื่องของความ Adventure ที่ หนักเบาอันนี้ไปได้หมดนะครับมันจะเป็นรถค่อนข้างที่จะออกแนวไฮบริดนิดๆแล้วก็มีกำลัง torque หน่อยๆนะครับออกแนวเหมือนมอเตอร์คอร์สแต่ยังเป็นบิ๊กไบค์อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้มอเตอร์คอร์สขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับจะเน้นในเรื่องของการ Adventure Touring นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการขี่ทางอ่า on road เป็นหลักนะครับก็ขี่บนทางดำขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็ขี่ทางไกลตัวนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ครับผมอันดับที่สองนะครับการออกแบบและความสูงจากพื้นนะครับผมสำหรับตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับก็จะมีการออกแบบให้เหมาะกับการขี่บนถนนทางออฟโรดที่ขรุขระมากนะครับ เพราะว่าโช้คหน้าและโช้คหลังเนี่ยของเขาเนี่ยทำมายาวกว่าตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวส่วนสูงนะครับก็ทำค่อนข้างสูงขึ้นมาเพราะว่าให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงในส่วนของเส้นทางที่มีอุปสรรคอยู่รอบๆตัวเรานะครับผมแล้วก็สำหรับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับส่วนสูงเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สูงมากระดับตัวโช้คนะครับเขาก็จะไม่ได้ยาวเท่ากับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เพราะว่าโจทย์การคิดค้นขึ้นมานะครับหรือว่าโจทย์การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการขับ บนทางดำทางดำเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยที่เตี้ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะค่อนข้างกระชับและค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็ไม่เหมาะกับการขี่ในทางออฟโรดที่เป็นหนักๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบาๆยังได้อยู่นะครับผม โอเคก็ไปกันต่อนะฮะ อันดับที่สามนะครับการใช้งานและความสะดวกสบายนะครับผม ก็สำหรับตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับในการประจนภัยเส้นทางที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางที่ทุรกันดารอย่างทางยากลำบากหรือว่าทางสะดวกสบายนะครับก็ ไปได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยที่ค่อนข้างจะประหยัดมากๆนะครับในส่วนของตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับจะเด่นในเรื่องของการใช้งานในทางไกลนะครับผมแล้วก็ขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับการตั้งค่าตัวโช้คมาเนี่ยเน้นในเรื่องของการขี่ให้นิ่มนะครับขี่ด้วยความสะดวกสบายนะครับผม การออกแบบด้านหน้าและความคุ้มครองนะฮะสำหรับตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับมีการออกแบบให้มี fairing หน้าเนี่ยที่ไม่ใหญ่มากนะครับผมและมีกระจกมองข้างเนี่ยที่มีขนาดเล็กเพราะว่าเหมาะกับทางที่มีความทุรกันดารนะครับเวลาเราเข้าป่าเนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะเป็นอ่าคำพูดนี้ขึ้นมาครับคำว่าเถอะทะ นะครับผมสำหรับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับก็มาพร้อมกับ fairing หน้านะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเอาไว้ป้องลมแล้วก็เอาไว้รีดลมนะครับผมเน้นในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับแล้วก็เน้นว่าให้คนขับเนี่ยขับสบายๆลมไม่ปะทะตัวมากนะครับผม แล้วสำหรับต่อไปนะครับอันดับที่ห้านะครับอุปกรณ์เสริมและฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับรถที่ให้มานะครับผมก็เราจะพูดจากตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย กันก่อนเลยนะครับ ตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับจะเน้นในเรื่องของความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ความทนทานเป็นหลักนะครับผมเพราะว่ารถเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้คนเนี่ยที่ชอบความท้าทายเนี่ย ใช้งานได้เต็มที่นะครับก็คือจะใช้สมบุกสมบันใช้ยังไงใช้ไปเลยนะครับเต็มที่ นะครับผมแล้วก็สำหรับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับก็จะมีฟีเจอร์ที่เน้นความสะดวกสบายเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮนด์บาร์ นะครับผมหรือว่าตัวโช้คที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยที่ค่อนข้าง ให้ความนุ่มเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กระจกเลยนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ ตัวกระจกเนี่ยเขาจะให้มาเป็นกระจกที่ค่อนข้างตัดลมได้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งของตัว Honda ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องน้ำหนักและความคล่องตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น feeling จากผมเลยนะผมเป็นคนที่ขี่ เอ็น เอ็กซ์ จริงๆนะ ผมรู้สึกว่าตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ยมันมีความเบากว่าตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เพราะว่ามันมีการพลิกเลี้ยวนี่ที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็กำลังที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดมือ แต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยเข้าใจผิดนะครับจริงๆแล้วตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ น้ำหนักน้อยกว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะก็ สุดท้ายแล้วนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าชอบรุ่นไหนก็ไปเล่นรุ่นนั้นได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวยังมีอีกประมาณสองรุ่นนะครับผมที่เราจะมาพูดกัน เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวจะมีอีกทั้งหมดสี่รุ่นนะครับที่เราจะมานั่งวิเคราะห์กันนะครับว่าความแตกต่างระหว่างไอ้สองรุ่นนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นกันอยู่นะครับมันแตกต่างยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปไล่เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่คนถกเถียงกันค่อนข้างมากเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ผมชอบหกห้าศูนย์ตัวเก่าเฮ้ยพี่น้องแต่พี่ชอบหกห้าศูนย์ตัวใหม่ว่ามันไม่ต้องกำคัดนะ แต่ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับโอเควันนี้ผมเนี่ยก็ได้เตรียมมาทั้งหมดห้าหัวข้อนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็ หกห้าศูนย์ อี คัทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเท้าความกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อันดับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนนะครับ ก็เราจะพูดกันในถึงของเรื่องตัวคลัตช์นะครับสำหรับตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ตัวธรรมดานะครับสำหรับตัวคลัตช์เนี่ยก็จะเป็นแบบ manual clutch อยู่นะครับ ผู้ขับขี่ต้องใช้มือในการกำคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์ตามปกติอยู่นะครับ แต่สำหรับตัว e-clutch นะครับที่ช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้เราไม่ต้องกำคลัตช์แล้ว เพราะว่าในส่วนของตัวคลัตช์ของตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ e-clutch นะครับเขาจะมีคลัตช์ทั้งหมดสองแผ่น สมมุติว่าเราอยู่เกียร์หนึ่งนะครับ ตัวแผ่นคลัตช์เนี่ยเราจะอยู่ที่เกียร์สองแล้วนะครับ เวลาเรากด Quick Shifter เข้าเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้รอบสูงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวคลัตช์เนี่ยได้ไปรออยู่ที่เกียร์สองแล้ว เราสามารถยัดเกียร์เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำหรือรอบสูงนะครับผม อันดับที่สองนะครับ การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมก็เรามาพูดถึงรุ่นก่อนหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ Standard นะครับ การใช้คลัตช์ธรรมดานะครับ จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยต้องมีทักษะในการขับคลัตช์อย่างถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะสภาพจราจรติดขัดนะครับ อ่านึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าผู้ขับขี่เนี่ยยังขับคลัตช์ไม่แข็งนะครับ แต่ว่าจะต้องขับขี่เข้าไปในเมืองที่มีสภาพจราจรที่ค่อนข้างติดขัด เราเนี่ยจะต้องอ่าใช้คลัตช์ปล่อยคลัตช์เลียคลัตช์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คลัตช์ไม่ถนัดหรือว่าใช้คลัตช์ไม่ชำนาญเนี่ยขับขับอยู่นะครับ ปล่อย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 เติมคันเร่งปุ๊บอยู่ดีปล่อยเยอะไปคลัตช์ดับรถดับปึก กลายเป็นว่าเราไปล้มแปะอยู่ตรงกลางสี่แยกหรือว่ากลางถนน อันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตรายสำหรับคนที่ยังใช้ตัวคลัตช์ไม่ถนัดหรือว่าไม่ชำนาญนะครับผม แต่ว่าสำหรับตัวระบบ e-clutch นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ใช้ตัวคลัตช์นะครับ เพราะว่าตัวคลัตช์ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของตัวระบบ System ที่เรียกว่าตัว e-clutch เนี่ยช่วยในเรื่องของการกำคลัตช์อยู่แล้ว ซึ่งเราก็แค่เลี้ยงคันเร่ง แล้วก็เข้าเกียร์ให้เหมาะกับรอบเครื่อง ทีนี้เราก็มองทางมองทางแล้วเราก็ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเต็มสิบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันช่วยให้สะดวกสบายขึ้นเนี่ยก็คือสิบคะแนนเลยนะครับ เต็มๆ ถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดผมพูดจากใจนะ ถ้าเกิดว่ามันลงซีรีส์ห้าร้อยหรือว่า เอ็น เอ็กซ์ นะ ผมจะซื้อมันแน่ๆ ผมรู้สึกว่ามันต้องสบายมากๆ แน่ๆเลยครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวฟีเจอร์การขับขี่นะครับผมสำหรับตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ Standard นะครับ อืม ระบบฟีเจอร์นะครับ ก็จะให้ในส่วนของตัวระบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ระบบกำลังส่งที่ดีนะครับ ก็คือมีกำลังต้นกลางปลายที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เหมาะการขี่ท่องเที่ยวแล้วก็การขี่ในเมืองนะครับ เพราะว่าตัวรถของเขานะครับ ก็ยังมีเป็นความสปอร์ตอยู่ แล้วก็ยังมีเป็นความ touring อยู่นิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าต่อให้หมอบนะครับ ก็ยังมีความสบายอยู่ครับผม สำหรับตัว e-clutch นะครับคุณสมบัตินะครับของรุ่นนี้ก็จะได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเกียร์เนี่ยก็คือจะเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในการขับขี่ทางระยะไกลเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะประหยัดแรงผู้ขับขี่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะกว่าค่อนข้างมากๆเลยครับลองนึกภาพเวลาเรากำคลัตช์ ติดต่อกันสักประมาณพันครั้งนะครับท่านผู้ชมคิดว่ามือเราเนี่ย จะล้าไหมครับหรือมือเราเนี่ยจะหมดแรงไหม ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดเราขี่รถไปเที่ยวที่หนึ่งเนี่ยสักประมาณห้าร้อยกิโลนะครับไปถึงเนี่ย เสร็จแล้วเหนื่อยนะครับหมดแรงเลยเข้าห้องนอนพักตื่นมาอ้าวเช้าก็คือเราจะไม่ได้ใช้เวลาในส่วนของการท่องเที่ยวหรือว่าการสัมผัสบรรยากาศเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว e-clutch เนี่ยเราขี่เราก็ชมวิวชมวิวไปได้ มีสติแล้วก็มองทางไปถึงปุ๊บเราไม่เหนื่อยจนเกินไปเราก็สามารถไปเที่ยวต่อได้หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆต่อได้เลยครับผม โอเคแล้วก็ในเรื่องของราคาและการตลาดนะครับผม ก็เรามาพูดถึงตัว ซี บี อาร์ ธรรมดาก่อนเลยนะครับ อ่ามักจะมีราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ e-Clutch นะครับก็คือตัว หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะมีอ่าทั้ง มือหนึ่งทั้งมือสองนะครับก็คือมีปะปนค้าๆกันไปซึ่งราคาก็สามารถจับต้องได้ทุกคนนะครับตัว e-Clutch ตอนนี้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะยังแรงอยู่นะครับผมเพราะว่าระบบเนี่ยค่อนข้างใหม่มากครับเพราะว่าค่ายอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายตึ๊ดๆๆๆก็ยังไม่มีนะครับสำหรับตัว e-Clutch เนี่ย Honda เป็นค่ายแรกและค่ายเดียวตอนนี้ที่มีอยู่นะครับผมเอาละครับแล้วเราก็มาสรุปกับตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ e-Clutch กับตัว Standard กันนิดนึงนะครับ ความแตกต่างหลักๆระหว่างตัว ซี บี อาร์ e-Clutch และ Standard นะครับก็คือระบบคลัตช์นะครับที่ให้มานะครับชื่อซึ่งคลัตช์ไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ save แรงผู้ขับขี่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สำหรับผู้ขับขี่ใหม่นะครับที่ยังไม่เคยขี่บิ๊กไบค์มาก่อนตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ช่วยค่อนข้างเยอะมากๆครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ลองนะครับผมก็อยากจะให้ลองทุกคนนะครับผมตัวใหม่เนี่ยก็จะให้การต่อรอบเนี่ยที่ค่อนข้างนุ่มกว่า smooth กว่าแล้วก็มีรอบเครื่องเนี่ยที่ค่อนข้างวืดวาดกว่านิดนึงนะครับนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ เอาละครับก็มาถึงสองรุ่นสุดท้าย เฮ้ยพูดผิดเอาละครับผมก็มาถึงสองรุ่นสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในส่วนของวันนี้นะครับในส่วนของตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะครับกับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally นะครับ หัวข้อที่เรานำมาในวันนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดห้าหัวข้อนะครับก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะค่อยๆไล่ไปทีละหัวข้อเลยนะครับผม ว่า รถสองรุ่นนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องตัวดีไซน์แล้วก็ส่วนสูงกันก่อนเลยนะครับในส่วนของตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะครับตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นตัวรถที่ตัวชิวหน้าเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าจะมี fairing ข้างมาให้ซึ่งตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะครับจะมีน้ำหนักที่เบากว่าแต่ตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally นะครับจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยจะให้ในส่วนของตัวชิวตัดร่มแล้วก็ตัว fairing แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยที่ค่อนข้างยาวกว่าแล้วก็มีส่วนสูงที่เยอะกว่านะครับเหมาะในการเดินทางไกลมากกว่าครับผม แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับผมสำหรับตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะครับก็จะมีรอบเนี่ยที่ค่อนข้างชิดนะครับมีความวืดวาดนิดนึงแล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะฮะแล้วก็สำหรับตัวสามร้อย Rally นะครับตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงๆนะครับว่ารอบเนี่ยจะค่อนข้างยาวอัตราการทดเกียร์ต่างๆเนี่ยมันจะมามาไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่าเดินทางไกลๆนะครับหรือว่าใช้งานในทาง Enduro หรือว่าทาง Off-road หนักๆเนี่ยผมแนะนำว่าไป Rally ดีกว่าครับเพราะว่าในส่วนของตัว Rally เนี่ยตัวโช้คเนี่ยเขาจะยาวกว่าตัว สามร้อย แอล เนี่ยค่อนข้างมากครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างเยอะกว่าครับผม ในส่วนของต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของความจุถังน้ำมันนะครับผมในส่วนของตัว สามร้อย แอล นะครับความจุเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ลิตรนะครับก็บอกตามตรงนะครับว่าถังเนี่ยค่อนข้างเล็กเลยนะครับแต่ว่าสำหรับตัว สามร้อย Rally นะครับก็ถังเนี่ยสามารถจุได้ทั้งหมด สิบสองจุดแปด ลิตรนะครับบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเอา สามสิบ เนี่ยมาคูณ ห้า ก็คือตกออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้เพิ่มมาอีก ห้า ห้า ลิตรนะครับเราสามารถวิ่งได้ไกลขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ โล ตัวนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าการใช้รถแต่ละอย่างใช้รถแต่ละคันเนี่ยรถทุกคันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแนะนำว่าให้หา character ที่ชอบก่อนแล้วก็ค่อยซื้อนะครับผมโอเคก็ไปกันต่อเลยนะครับผมในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับตัว สามร้อย แอล เนี่ยก็เน้นความเรียบง่ายนะครับไม่ไม่ได้มีความอ่าระบบเยอะแยะอะไรเพราะว่าเน้นความดิบเป็นหลักนะครับแล้วก็สำหรับตัว สามร้อย Rally นะครับที่เห็นชัดๆเลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า ชิวหน้านะครับมาให้แล้วก็จะเป็นกระจกด้านข้างสำหรับตัวกระจกด้านข้างของเขาเนี่ยที่มาอันนี้ไม่ได้ติดมาด้วยนะครับ สำหรับตัวกระจกของเขานะครับ ก็มันจะไม่ใช่กระจกทั่วไปนะครับแต่ว่ากระจกที่ให้มาเนี่ยสามารถช่วยในการตัดลมเวลาวิ่งทางไกลได้ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสรุปนะครับระหว่างตัว สามร้อย แอล กับ สามร้อย Rally เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผม สำหรับตัว สามร้อย แอล นะครับก็เหมาะในการขี่ในเมืองขี่ทางออฟโรดที่ไม่ได้ขี่ทางไกลมากนะครับแล้วก็เหมาะในการขี่เล่นเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว สามร้อย Rally นะครับก็เน้นในเรื่องของความทนทานนะครับแล้วก็เน้นในความสะดวกสบาย เวลาขี่ออฟโรดก็เน้นการขี่ไกลๆหรือว่าการขี่หนักๆเป็นหลักนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่อยู่ฟังกันจนจบนะครับสำหรับ Thonburi PortCast ของเรานะฮะก็เป็นการเปิดหัวปีเนี่ยได้ที่ อ่า เป็นเกิน เป็นการเปิดปีได้ที่สุดยอดเลยนะครับเราก็เอาปัญหาต่างๆเนี่ยที่ลูกค้าทำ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 ถามมานะครับมาบอกเล่าสู่กันฟังก็ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย